You're my heartbreaker. 내가 사귀는 것도 못가 너 내 세
No, you're my heart, heartbreaker. 내가 원잠을 했는지 You're my heart, heartbreaker. No way, no way. 네가 내 잠을 잠자고 잠 잘라줘. No way. Make nak tumbe hasigu tumbe asigu mungale asumagu na he nuwanti hagu kosho tumanti latsi go yunasi monkuchu nasi kuma ha ha
No, you're my heart, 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 heartbreaker. 내가 want to make you You're my heart, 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 heartbreaker. No way, no way. 네가 내 삶을 잠자고 삶을 잠자고 삶을 잠자고. Hey, that's the line, easy to get. I still, still be there. I still, still be there. 내가 지금 이제 하시 준비돼. I will still be there. 내가 지금은 그만 나지 내가 지 마치 좀 나라고 그나스 그만 그만 라요. You're my heart, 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 heartbreaker. No way, no way. You're my heart, heart. You're my heart, heart. H E A R No way.
เออใส่อย่างเดียว ทำเลย
โอเคอ่ะ feeling ก็ดี feeling ดีตามภาษาของเราอยู่แล้ว แล้วก็ ระวังเรื่องก้มหน้าก้มตาเหมือนเดิมนะลูก คือบางงานมัน mood มันต้องก้มก็ไม่เป็นไรล่ะแต่ว่าอย่าอย่าอย่าบ่อยนะ เพราะว่า สมมุติว่าเรารู้สึกมากๆเลยอ่ะเราอินมากๆซีนนี้ตัวละครร้องไห้สมมตินะยกตัวอย่างมุกครูร้องไห้แล้วครูเงี้ย มันไม่เห็นอะไรเลยลูกเหมือนกับเราหันหลังไม่ต่างกันเลยดังนั้น ตาเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกความรู้สึกทั้งหมดอย่าหลบ อย่าหลบให้คนดูต้องคนดูต้องเห็นจากตาเราจะส่งจะอะไรส่งไปข้างหน้าลงนั่งก็ระดับสายตายืนก็ระดับสายตานะคะเอ่อถ้ามัน feel มันต้องก้มมีได้ไม่แปลก แต่ว่าอย่าอย่าก้มเพื่อหลบ นะคะ mood ดีทีเดียว
แต่แต่เสียดายฮุกสุดท้ายอ่ะมันเหมือนแรงมันไม่พอแล้วอ่ะใช่
มัน
ขึ้นไม่
อืม
ป่ะ
ถึง
เอ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
อ มันควรจะจบแบบปั้งอ่ะแต่นี่มันแบบค่อยๆแผ่วลงแต่ก็ภาพรวมไม่ได้แย่นะแต่เสียดายอ่ะเออเป็นเป็นทำนวนดีๆอ่ะ
เสียงแกว่ง อืมเป็นคนที่เต้นแข็งแรงอีกหนึ่งคนเนาะ
อืมอืม
นี่หมายถึงว่าตอนสุดท้ายให้พยายามใช้เสียงจริงเนี่ยเหรอครับ
อัน
ฮะ
ไอตอน จะเสียงเต็ม
ครูไม่รู้ครูครูพูดถึงมูดของมันอ่ะคือตอนนี้พอแบบ
มูดมูดการการพลังงานการเฉลี่ย
ไอ้หลังจากไอ้ท่อนช้าๆแล้วมันดนตรีมันเหมือนพีคแล้วเราก็
ไปไม่ถึงแล้วไง
ฮานาเบเกอร์สุดท้ายแล้วอะ บอกเลยตอนสุดท้ายที่บอกโดดเลยยังไม่ได้ว่ามีคอรัสมาช่วยแล้วอ่ะอันนั้นคือเต็มที่เหมือนโดนชกอยู่อ่ะ ตอนนี้เหมือนว่าพอมันจบมันก็แผ่วๆอ่ะเสียดาย
Energy มันไม่สุดอะไรเงี้ย
มันพีคอะตรงนั้น
อืม
เออ
มันพีค
มันพีคมัน
ต้องพีคแล้ว
แต่เราดัน drop
พีคอ่ะ
energy นะไม่ใช่เกี่ยวกับร้อง
ให้ energy มันอยู่เหมือนเดิมอย่าง
ถูกต้อง
mood อะโหมดโหมด
หนูเลี้ยงมันไปอะค่ะใช่เพราะว่ามันเหมือนกับแบบพอที่คุณเบลหมายถึงคือท่อนสุดท้ายมันเป็นท่อนที่พลังงานต้องพุ่งปี๊ดอะคือถ้าเป็นประ
mood มันเออ
ต้องจบแบบปี๊ดอ่ะ
หลอดก็ต้องประหลอดประหลอดพุ่งอะค่ะแต่เมื่อกี้มันเหมือนพลังมันหมดไงประหลอดมันไต่ไม่ขึ้นแล้วอย่างเงี้ย
คุณบอกว่ากระโดดอะไรเลยที่ครูบอกนั่นน่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ ใช่ลืม
หรือ
อืมฉันเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง
ขอโทษครับ
เบนแต่เบนเบนมีข้อดีมากๆที่พี่เห็นและพี่ชอบสองอย่างคือเบนเป็นธรรมชาติ
อืม
ย้ำอีกรอบย้ำหลายรอบแล้วอย่างที่สองคือเบนอยู่เฉยๆเบนก็มีพลัง ซึ่งดี เนี่ยเต้นเพลงมันแรงมากพี่ก็รู้สึกว่าตอนที่เบนยืนร้องเฉยมันก็ยังมีพลังแรงเท่ากับเพลง ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้หาได้ง่ายๆ
อืม
เก็บมันเอาไว้แล้วก็พี่ว่าก็เนี่ย พัฒนาเรื่องเรื่องร้อง นะมันยากแต่ว่าก็ฝึกเยอะๆครับ
แต่ผมอยากตะกี้ถ่ายวิดีโอไว้ไหมถ่ายปะไม่ถ่ายเสียดาย
เอาวันนี้ไม่มีใครถ่ายวิดีโอใครเลยเหรอ
เออ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
เสียดาย เพราะว่า ตอนช่วงแรกๆอ่ะ จังหวะแบบจนผมอึ้งเลยเออดีว่ะ ดี จังหวะตอนแรกๆอ่ะเพราะเพลงนี้จังหวะมันยากไงจังหวะในการร้องอ่ะ ตัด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 ไปได้ แล้วมันก็เข้าแต่พอมาสติแตกตอนแบบเหมือนเขินนะได้ยินเสียงอะไรรอบรอบกายมาแล้วเขินปุ๊บสติแตกปุ๊บก็เอา ไปไหนละไปไหนละอย่างเงี้ยจำตอนแรกไว้เบนแค่เบนอินกับเพลงอ่ะไปกับเพลงแล้วก็ส่งแค่ส่งไป อยู่ให้เต็มที่ก่อน เนาะแล้วก็ส่งไปอย่าเพิ่งแบบวอกแวกกับเสียงอะไรรอบรอบรอบตัวเพราะว่าถึงมันจริงมันก็จะมีอยู่เต็มไปหมดเนาะ แต่ clip อันแรกจำความรู้สึกตอนเปิดตัวเพลงได้ไหมเปิดเพลง ตอนต้นอ่ะ
อ๋ออย่าอย่าจะไม่กลับไปแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงความหมาย หมายถึงว่าจำความรู้สึกตอนร้องเมื่อกี้ตอนตอนช่วงแรกๆได้ไหม
อ๋อได้
เออมันเหมือนอินเนาะอินกับจังหวะแล้วแบบ ทั้งเบนไปทั้งตัว เสียงมันก็เลยไปด้วยไงว่าตึ๊ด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  คือพุชเออแล้วเนื้อมั่วเนื้ออะไรเงี้ยช่วงแรกครูไม่รู้เลย จนมาหน้าแห่เนี่ย หน้าแห่
เอาแล้วมาเลย
เออ คิดวันนั้นไว้ดีแล้วแบบจนเราตกใจเลยตอนแรกเออเฮ้ยโอ้โหตรงด้วยตอนแรกเนาะ
เป๊ะมาก
ถูกไหมแล้วก็ heart นี่คือดีไซน์ไว้อย่างนั้นหรือว่าไงจนเพื่อนแซว
ต้นฉบับเป็นยังไงนะคะ
มันเป็นฮอ
heart ปิดหรือว่าฮอฮอฮอ มันเป็นฮอก่อนใช่ไหม
ดีไซน์เป็นฮอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ heart ใช่ไหม
มันไม่ใช่ heart heart ไม่ใช่
You're my heart heart heart
มันมาถึงวิธีการร้องเหรอครับ
อ๋อต้นฉบับมัน
เสียงตัวคำอ่ะ
ไม่รู้
ต้นฉบับมันตัดมันตัดอะโยม heart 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 breaker
ใช่
แข็งแรง
แล้วเบนเบนก็จะเอาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตอนแรกครูครูไม่รู้ไงครูนึกว่าจะร้องว่าเป็น heart ให้มันชัดๆไง
อ๋อ
เออแต่ตอนมันออกมามันเป็น heart heart ถ้าดีไซน์เป็นอย่างนั้นก็โอเค
attack ละกัน attack heart
ปิดหน่อยก็ดี You're my heart heart heart
ขอถามเรื่องเหนื่อยปะ มันเหนื่อยปะท่อนที่มันดีตื้อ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 เหนื่อยปะคะท่อนท่อนนี้
มันตอนแรกๆไม่เหนื่อยครับแต่พอได้มันร้องเอ้ยพอมันทีหลังแล้วมันเหนื่อย
เพราะว่าครูกบขอขอขอไปว่าให้ร้องท่อนใดท่อนหนึ่งเหมือนของนิวอะ ที่ที่ท่อนฮุกใช่ เออเลือกเอาเพราะว่ามัน เวลาเขาต้นฉบับเขาเล่นสดเขา
เขาร้องหลายคน
เฮ้ยร้องเพลงนี้คนเดียวใช่ไหมคะมันเหมือนเป็นเสียงคอรัสที่เราช่วยอ่ะเพราะว่าท่อนมันติดกันใช่ป่ะคะมันจะทำให้เราสมมติเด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 ตีเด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 ตีปล่อยเสียงแล้วโพส เดเดเดทำให้เขารู้ว่าเราเว้นช่องนี้ไว้เพราะมันมีเสียง
ทำให้ชัดจะหยุดไหนหยุดให้ชัด
เป็นวิธี save พลังด้วย
ไป
ลองดูไหม
ไปไปคำนวณดูมาว่าช่วงเนี้ยเบนจะหยุดเบนจะร้องนี้เบนจะหยุดเบนจะร้องนี้ก็ทำให้มันชัด เนาะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็เป็นเหมือนกันที่ครูกบฝากมาเหมือนกันว่าเห็นในความพยายามเหมือนบอสแล้วแบบถึงแม้แบบตอนแรกๆใน week week ที่ผ่านมาเราจะแบบจำเนื้อไม่ได้ทำแบบโอ้โหเครียดอะไรเต็มไปหมดแต่ week นี้ครูกบเขาก็บอกว่าเห็นถึงความพยายามว่าแบบตั้งใจและเก็บตรงนี้ไว้ เนาะเนาะแล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องคิดถึงบ้านละเนี่ยคือบ้านของเบนตอนนี้
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ฮะฮะ
ใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยคือบ้านของเบนดูเนี่ยเนี่ยคือญาติเบนทั้งหมดเลย ในเวลานี้ หันไปมองดูหน้าสิ
นั่นคือญาตินี่คือเพื่อน ฝั่งนี้คือเพื่อนนั่นคือญาติ
เนาะ แล้วก็
ขอไปที
แดน
ก็ ก็ดีเนาะแข็งแรงไม่เคยเห็นแข็งแรงเลย วันนี้แบบมาแบบคมชัดจังหวะเป๊ะนะร่างกายล็อก คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็น b-boy ด้วยไงแล้วแบบจังหวะบางอันมันมันได้มันได้กับสไตล์อะไรอย่างเงี้ย เออเก่ง เพราะว่าเพลงนี้ยากแล้วก็ นอกจากพอได้แล้วยังเอาพลังออกมาให้ด้วยอ่ะคือเบิ้ลได้อีกเลยอ่ะนะดีแล้วชื่นชมชื่นชม